สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฟังโกะนะคะ จากช่องฟังโกะโอเคค่ะ วันนี้ฟังก็จะมาเป็นตัวแทนชาวบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport จะพาทุกคนมาดูงานเปิดตัวสาขาใหม่ของ partner ใหม่ของเรา ซึ่งบอกได้เลยว่าดีใจมากแล้วก็มีความสุข อยากรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นใคร เดี๋ยวฟังพาไปดูข้างในเลยดีกว่าไป
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่แบบเสียสละมาด้วยแล้วก็มาในวันหยุดวันเสาร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนตอนนี้ฟังเจอ นี่ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ฟังติดตามเขามานานแสนนานเดี๋ยวก่อนนะพอจะคุยด้วยอ่ะเสียงก้อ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 งเลยนะเนี่ย
โอ้ โห เป็นเขิน เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ครับช่วงนี้
อ๋อคิดว่ามาด้วยความแบบยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้ฟังอยู่กับพี่อาร์ตคีร้อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม
ก็เพิ่งจะเคยคุยกันจริงๆจังๆครั้งแรก
ใกล้จะเขินแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่ต้องเขิน พี่อาร์ตวันนี้มาที่สาขาที่สี่ของ iHAVECPU
ใช่ฮะ
ก่อนหน้านี้พี่เคยไปสาขาอื่นไหมคะ
มีมีเคยไปที่นครนายกนะครับใช่แล้วก็ไปที่รามอินทรานะครับผมแล้วก็บางพลัดที่เขาเพิ่งเปิดเมื่อกี้ด้วยเอาง่ายคือตามไปทุกสาขาฮะตามไปทวงหนี้ฮะ
โอ้ อืม อืม ติดตามทุกสาขาเลย <laughs> แล้วบอกสาขาใหม่สาขาตรงเนี้ยพี่ว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเทียบกับสาขาอื่น
โอ้ผมว่า ยิ่งใหญ่มากนะครับก็คือเทียบแล้วเนี่ยคือทั้งที่จอดรถสิ่งแวดล้อมต่างๆคือเขาก็มีอะไรที่เราสามารถที่จะมาใช้เวลาตรงนี้ได้
ค่ะ
นะครับผมคือไม่ได้มานั่งจดจ่ออยู่ที่ร้านแบบแค่ร้านคอมอะ
อืม
สั่งคอมเสร็จผมช้อปปิ้งได้ด้วยคือมันเป็น
ช้อปปิ้งได้ด้วย
avenue ที่หนึ่ง
อื
ที่เกิดขึ้นใหม่ที่สายสี่ที่นี่ครับ
ม ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะที่นี่
ยอดเยี่ยมเลย เนื่องจาก iHAVECPU เนี่ย เปิดเป็นสาขาที่สี่
อืม
ฟังขอสี่คำให้กับ iHAVECPU หน่อยค่ะ
อ่าสี่คำนะสี่คำรัก
ใช่
I have ซี พี ยู
ฮะ เดี๋ยวนะ รัก iHAVECPU โอ้
ถ้าเรานับว่า I have ซี พี ยู คือสามคำไงเพิ่มเพิ่มคำว่ารักไปด้วย
เกินไปเยอะเลย เพิ่มรักไปด้วย
เออ
อ่ะอ่ะยอมไหมยอมไหมยอมยอม
นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนตอนนี้ฟังโหก็อยู่กับพี่แบงค์เอ็ดวินแล้วก็พี่ปาอุ้ย
ครับผม
<laughs> มาตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดี
ทำตัวให้เหมือนหุ้น
สวัสดีครับ
ค่ะ
ส่วนกันครับยืนให้ติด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 กันไว้ครับสวัสดีครับ
อ๋อติดติดกันก่อนใช่ไหมคะ
เป็นไงครับพี่แบงค์เปิดร้านสาขาสี่
ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าจริงๆคือผมไม่คิดว่าสาขาที่สี่ของผมเนี่ยมันจะมาไกลขนาดนี้
ใช่ครับ อืม มาไว
และอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้
ใช่ครับ
iHAVECPU ของผมเนี่ยมันพันล้านไปแล้ว
อ่ะฮะเกินไป
อ่ะเขาไม่เสีย
เอาแค่สี่สาขาก่อนตอนนี้ใช่ครับ
ครับผมสี่สาขาได้ครับ
สาขาที่สี่
สี่สาขาก่อน
The Fourth
อืม
นี่ไงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับสาขาล่าสุดแล้ว
The first ใช่
ครับผม
แล้วเป็นสาขาที่สวยที่สุดด้วย
สวยที่สุดด้วย อันนี้เรื่องจริง
สวยที่สุด
เฮ้ยฟังยังไม่เคยเห็นอีกสามสาขาเลย
เรื่องจริง
อย่าไปเห็นเลยฮะ
อ่ะ
สาขาแรกเนี่ยตอนแรกผมเอะใจเอ๊ะร้านพี่ลืมทำความสะอาดหรือเปล่าวะ
จริงเหรอ
จนไปเจอสาขาสองอะไรเงี้ยเออยังเออพอดูได้ จนสาขาที่สวยสาขาที่สวยสุดครับ
มันก็พูดเกินไปแล้วเรา
ได้ครับ
ตัว
ก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆไงคุณ
ครับผม อ๋อ
พอสาขาที่สามเราก็ปรับปรุงสาขาที่สี่ก็เอาทุกอย่างมาปรับปรุงกลายเป็นสาขานี้
ง่ายๆคือว่าง่ายคือเราอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลง
ถูก
อ่า
อืมอ๋อ
ใช่ครับมาตรฐานก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ประมาณนั้นดีกว่า
คะ
อันนี้อย่างฝั่งเกมเมอร์อย่างบุรีรัมย์เนี่ยพูดถึง
ใช่
iHAVECPU รู้จักกันไหมล่ะ
รู้จักค่ะ
เห็นไหมไอ้นี้เด็กวัยรุ่นคือรู้จักหมด iHAVECPU ใช่ไหมล่ะ
รู้จักหมดค่ะ อัน นี้แล้วกัน I have ซี
ยังไงครับ
พี ยู สาขาที่สี่ฟังขอสี่คำให้กับ I have ซี พี ยู หน่อยพี่แบงค์
โอ้โห
มีไหมสี่คำนะ
สี่คำ
ห้าม
อ่ะ
หรอพี่เปาโคตรเท่
เกิน
อ่า
พี่เป่าโคตรเท่
แค่นั้นแหละ
ขอห้าคำแล้วกัน
อ่า
โอ้โห
อ่ะความหวานข้าวสารแรงฮะ
อย่างนี้
นี่แล้วนี่สโลแกนอยู่แล้วฮะ
ความหวานข้าวสารแรง
สโลแกน
หาไม่เจอฮะ
ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นนะ
ใครพากันไร้สาระคะเนี่ย
แม้แต่เจ้าของก็หาไม่เจอมากันคู่ฮะ
ผมจะว่า ไปด้วยกันดีกว่าไม่มีใคร
อ๋อ
คู่คู่ฮะ
พากันไปครับใช่ครับ
อ๋อ
ยิ่งในเกมนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ
ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมคะ
ไปกันทั้งคู่ฮะ
ครับผม
ขอเข้าไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับครับ
ทีมเรามีสตรีมเมอร์ พี เค เหมือนกันนะครับ หรอครับ
เอาเลยครับ
<laughs> ก็เล่นเล่นเหมือนกัน
วอลตี้ดีต้อนรับนะครับวอลตี้ดีต้อนรับนะครับ
ก็เล่นเล่นเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ
วอลซิตี้ดีต้อนรับครับ
จริงเปล่า
เขาอยู่เขา
อ่ะ
จริง
อยู่เมืองไหนครับ
ฝากเนื้อฝาก
ๆเล่นอยู่ที่ไหนอยู่
ปกติก็เข้าแบบ เค เค ทาวอะไรอย่างเงี้ย
วอลตี้ดีต้อนรับครับ
อ๋อ
เย
เดี๋ยวจัดไป้เลยให้เลยทักเอ่อ Messenger ไปเลยเดี๋ยวจัดไปเลยให้เลย
อ่าเดี๋ยวกู
ขอบคุณครับ
จัดเต็มไหมครับ
กูไม่ค่อยได้เข้าเดี๋ยวกูเข้าเลยอ่าเดี๋ยวกู
อ่า
<laughs>
กลับไปวัดเลย
แล้วสามสิบนี้จะมี meeting วอลซิตี้ด้วยนะครบรอบสองปีใช่จัด
เหรอ
อ่าใช่
ที่ไบเทคบางนาครับ
โอ้ไบเทคบางนา
งานใหญ่นะได้ข่าวเนี่ย
อ่า งานใหญ่งานใหญ่ครับคือพี่เปากะว่าขึ้นไปจะขึ้นไปโชว์ร้องเพลงอะไรด้วยแบบว่าเหมือนกับเฮ้ยฉลองที่แบบว่ามีหมื่นล้านแล้วตอนนี้
ก็เยี่ยแล้วมึงก็พูดไปเรื่อยไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึง
เอาเหรอก็เอาหน่อยเอา ไฟไฟไปก่อนเผื่อเดี๋ยวคนดูชอบกันดิไง
เหรอ อ๋อก็ยังไงเดี๋ยวอาจจะเจอกันที่เอ้ยไม่อาจจะเราเจอเลยดีกว่าฮะที่ที่ที่วออซิตี้
ไฟไฟไปก่อน เจอเจอเจอแน่นอนครับ
meeting ฮะ
ครับผม
meeting
ครบรอบสองปีแล้วเนาะคุณใช่ไหมที่วอซิตี้ที่ไบเทคบางนาที่สามสิบ
ครับผมใช่ครับครบรอบสองปีครับ
วันที่สามสิบ
ใช่ครับ
กรกฎาคมนี้นะตกลงนี่มาโฆษณาให้ร้านกูหรือโฆษณาเมืองมึงเนี่ยฮะ
ใช่ครับพี่ อ๋อจริงๆมันก็ทำมือตัวเองแค่นี้พูดตรงๆหยอกเล่นครับหยอกเล่นนี่มาถ่ายร้านพี่เปาครับอย่างที่บอกว่ามาหาพี่ชายก็
ใช่ครับ
เราเห็นมาตั้งแต่หลายๆร้านจริงๆอย่างที่บอกแล้วก็
อืม
เห็นว่าเออมันมันมันสุดยอดมากคือมันก้าวกระโดดจริงร้านอย่างที่บอกเห็นแต่ละร้านมาคือแบบร้านเนี้ยสวยจริงสวยมาก
อืม อืม อืมอืมเบา
สวยสวย
สวยไหมคือน้องบอกว่าสวยไงสวย
<laughs>
คือมันดูเป็นสัดเป็นส่วนของแท้เลยพี่
เบา อ่ะอ้าวเหรอโอเค
ใช่
พูดซะอยากเห็นที่ผ่านมาเลย
สวย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ็ดวินเนี่ย
ไว้ลองไปดูฮะ
ค่ะ
โตมาด้วยกันจริงๆเนี่ยผม
ครับ
อ๋อ
อยู่กับเอ็ดวินมาเป็นปีแล้วนะใช่ที่อยู่กับอยู่เอ็ดวินมาตลอดเนี่ยก็คือมีอะไรก็จะคุยกันตลอด
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋
เป็นเพื่อนกันใน
ได้
อ
เกมเป็นเพื่อนกันนอกเกม
อ๋อ
ครับ
มีอะไรก็จะโทรคุยกันตลอดอะไรอย่างนี้
ได้
อ๋อสุดยอด
ใช่ครับใช่
เป็นผู้ใหญ่ที่คอยหนุนหลัง
เลย
ใช่ครับคอย
ว่าเอาเลยมึงด่าพวกมันเลยพวกเกย์คีย์บอร์ดกูหนุนมึงอะไรเงี้ย
ใช่
เอาเหรอ
ใช่
อันนี้ก็ความจริงเปิดเผย <laughs> ความจริงถูกเปิดเผยแล้วนะคะทุกคน
เพราะกูก็ด่าด้วยมึงเอาคำพูดกูไปด่าแม่งเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เลยสนิทกันก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งครับ
ครับ
ใช่
ใช่ครับผมใช่ครับประมาณนี้
ครับผม
ไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ได้สาระเต็มๆเลยนะคะวันนี้
ไม่มีสาระไม่มีอะไรครับ
ไม่มีครับ ครับถ้าอยู่กับผมอยู่กับไอ้แบงค์นี่ไม่มีฮะ
ครับผม
อาจจะเอตัวเอง วันนี้นะคะก็นี่คือทั้งหมดของ iHAVECPU สาขาใหม่สาขาที่สี่นะคะพุทธมณฑลสายสี่แวะมาดูแวะมาชมได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้คอมใหม่ หรือว่าใครอยากประกอบคอมแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเนี่ย ก็สามารถเข้ามารับชมได้เลยเฮ้ยเป็น partner ใหม่ยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกดีใจนะ ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียง นครปฐมศาลายา พุทธมณฑลสายสี่เนี่ยอยากได้คอมใหม่ อยากจัดสเปคคอมหรือว่าอยากประกอบคอมรวมถึงอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูรับชมกันได้เลยนะอ้อแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจลดเยอะมากเพราะว่าเป็นโปรเปิดสาขาใหม่ด้วย ใครกำลังสนใจอยากได้เนี่ยรีบมาเลยนะคะ ก็ดีใจมากมีความสุขมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะบ๊ายบายวันนี้ขอบคุณค่ะ